สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายกุ้งมาแล้ว กะมื้อนี้นะคะ เป็นวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มื้อนี้ก็เอาข่าวข่าวคิวงานของซ้อแอนอรดีมาฝากมาต้อนพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ซ้อแอนอรดีก็สิอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ ลานราบมหานคร อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ อยู่นครพนมหรืออยู่ใกล้เคียงก็ไปเป็นกำลังใจซ้อแอนพร้อมกับอรดีแบรนด์ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะค่ะนะคะก็เอาข่าวข่าวมาฝากมาต้อนพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ยายกุ้งนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย